เรายังไม่เคยพูดถึงเสื้อวันเกิดเลยใช่ไหม ขอบคุณทุกคนมาก ก็ว่าอยู่มีอะไรจะแบบพูดกับทุกคนเยอะมาก เรื่องนี้นี่เอง เสื้อวันเกิดไข่มุกนะคะ คอนเซปต์ของปีนี้ ก็คือธีมเรียบๆตามใจ ความเรียกร้องของ แฟนคลับทุกคนนะคะ ที่เรียกร้องมาว่า ไข่มุกทำสีเรียบๆบ้างก็ดีนะ จะได้ใส่ออกไปข้างนอกได้บ่อยๆ อะไรอย่างนี้ แต่ไข่มุกก็เชื่อว่าถึงจะไม่เรียบทุกคนก็ใส่กันอยู่ดี เพราะว่าทุกคนชอบที่ไข่มุกเป็นคนออกแบบนะ ก็ไม่เป็นไร ปีนี้เอาตามใจคนใส่บ้าง ก็เลยทำสีดำนะคะ แล้วก็ปีนี้มีมิสเตอร์พีด้วย เป็นแบบ คู่กันกับมิสเตอร์พี เกาะอยู่บนหน้าอกข้างซ้ายของทุกคน ถ้าใครที่ได้ใส่ก็จะรู้สึกว่ามีเพนกวินน้อยอยู่ในอกข้างซ้ายตลอดเวลา อยู่ในกระเป๋า pocket อันเล็กๆ ทุกคนเคยเป็นไหมตอนเด็กๆอ่ะ แบบไข่มุกเป็นคนที่ไม่ชอบตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะ แบบอย่างเงี้ย รู้สึกว่าแบบ มันใหญ่อ่ะ แต่ไข่มุกก็จะชอบอะไรที่เป็นแบบพวงกุญแจ ตุ๊กตากระต่ายกลมๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย จะชอบมากแล้วก็รักมาก แล้ว ที่ไข่มุกคิดว่าไข่มุกชอบอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน่ารักอะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราสามารถพกไปได้ทุกที่แบบพวงกุญแจอย่างเงี้ย ไข่มุกพาไปเรียนหนังสือ พาไปโรงเรียน พาไปเรียนพิเศษ พาแบบไปทุกที่ที่ไข่มุกไป ก็คือพกไอ้พวงกุญแจกระต่ายสีเขียวอันเนี้ย ไว้กับตัวตลอด คือแบบไข่มุกเป็นคนที่ชอบอะไรแบบกระจุกกระจิกอันเล็กๆเนาะ นั่นแหละ มันก็เลยเป็นแบบคอนเซปต์ของเสื้อวันเกิดอันนี้ที่แบบ มีเพนกวินตัวเล็กๆอยู่ที่หน้าอกข้างซ้ายจะได้แบบ อยู่ในใจของทุกคนไปตลอดอะไรอย่างนี้ นี่ แล้วก็มีข้อความด้วยค่ะ ว้าย ผิดอัน นี่นะคะ Will you be my penguin ทุกคนรู้ไหมคะว่าเพนกวินนะมันเป็นสัตว์ที่รักกันมากๆเลยนะ แบบถ้าเกิดว่ามันเจอแบบคู่ชีวิตของมันแล้วอ่ะ มันก็จะใช้ชีวิตอยู่กับคู่มันไปตลอดชีวิตเลย ไข่มุกก็คิดว่ามันก็เปรียบเสมือนไข่มุกกับแฟนคลับที่แบบว่า แบบ มอบความรักให้แก่กันนะ แบบว่าไข่มุกก็มอบ สิ่งดีๆมอบความสุขให้แฟนคลับทุกคน แล้วก็ไข่มุกเองก็ได้รับความรู้สึกดีๆกลับมาด้วย แล้วก็ได้รับกำลังใจกลับมา ไข่มุกก็เลยรู้สึกว่า เราเองก็เหมือนกับ เป็นเพนกวินเนาะ ที่แบบว่า รักกันรักกัน <laughs> รักกันรักกัน อะไรแบบนี้ ไข่มุกก็เลย ยิ่งชอบเพนกวินเข้าไปใหญ่เลยนะ นั่นแหละ มันก็เป็นคอนเซปต์ของข้อความนี้ด้วยว่า Will you be my penguin ก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเกิดว่าทุกคนรักไข่มุกแล้ว ทุกคนจะอยากรัก ไข่มุกด้วยกันตลอดไปแบบนี้หรือเปล่า อยาก อยู่ด้วยกันตลอดไปแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เป็นแบบข้อความที่น่ารักน่ารัก เป็นการบอกรักสไตล์เพนกวินนะ